สวัสดีค่ะ คุณรตีและพี่อุบลพาไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าพวกเราจะไปทำอะไรกันที่นั่น ไปกันค่ะ เราเดินขึ้นบันไดเลื่อนมานะคะ พอมาถึงชั้นนี้พวกเราก็เดินรอบๆก่อนค่ะ เดินกับพวกเรากันค่ะ
ร้านนี้ใช่ไหมคะที่เรามีนัด วันนี้มากับพี่อุบลค่ะ มาร้านนี้ ร้าน Nice to Meet You นะคะ ร้านนี้เรามาทานอะไรคะ
ปูดองซีอิ๊วเกาหลี
<laughs> เมนูฮิตใช่ไหม
อืมเนี่ย
<laughs> อันนี้เมนูฮิตค่ะ
นี่ไง
ปูดองซีอิ๊วเกาหลี เราจะมาทานอันนี้ใช่ไหมพี่
อันนี้เลยค่ะ
เหรอคะ
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาอีกแล้วเนี่ย มาอีกแล้ว
เดี๋ยวรอเพื่อนกัน
กินเสร็จแล้วพรุ่งนี้ก็บินแล้วเออ ค่ะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปนั่งข้างในค่ะ เมนูร้านนี้ อันนี้ราเมง
อย่างเงี้ย
อันนี้ร้านเซต
เทมปุระข้าวโพดกินไม่เป็นอันเนี้ย
อันนี้กินไม่เป็นใช่ไหมคะ มีเซตขายดี
ดูอาจารย์ดูดิ
เซตอาหารเที่ยง
เดี๋ยวก็พากัน แล้วเราไปกินเองชีสอยู่ข้างในเห็นไหม
ชีสเดย์ ค่ะ
ว่าเก็บขนมปัง
โอ้ อาหารก็น่าทานเนาะ ของบอง บอนชอน
อันนี้ซูชิ
ซูชิ มา
ก็เหมือนอาจารย์ก็เหมือนอยู่ที่นู่นขอก็เข้าไปเลยดิขอก็ไปถ่ายเลย
ไม่ค่ะพี่ไม่เข้าไปค่ะ ไม่เป็นไร
แต่ดูซูชิเหมือนที่ญี่ปุ่นเหมือนเยอรมันไอเหมือนบ้านเรา
อันนี้สายพาน อันนี้เขาเป็นบุฟเฟ่ต์ไงพี่ อันเนี้ย
แต่บุฟเฟ่ต์
บุฟเฟ่ต์สายพาน เนี่ย
อืม
ก็จะประมาณนี้
โอ้ยอิ่มเห็นแล้วก็อิ่มเลย
อิ่มค่ะ อิ่มค่ะ ทานไม่ลง เนี่ย สายพานก็จะเลื่อนไปอย่างนี้ค่ะ
จ้ะ เราจะกินกี่อันเขานับใช่ไหมล่ะเขานับถ้วยเราใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ค่ะหัวละเลยค่ะ
อ๋อหัวละอ๋อ
ใช่ค่ะพี่ นี่ไง 399 บาท
อืม
บุฟเฟ่ค่ะ 399
อืม กินที่เราชอบดีกว่า
ก็มาครั้งแรกพาคุณลาบมากินสายพานที่เซ็นทรัลที่พัทยา
เหรอ
เออ ครั้งแรกที่มานั่งกินแบบนี้มันหมุนมาหมุนมาแล้วก็หยิบเอาว่าเราจะกินอะไร
แหลม แหลมเจริญซีฟู้ดด้วย
อ๋อแหลมเจริญซีฟู้ด ของกินเยอะค่ะ อันนี้ก็ซูชิเหมือนกัน
คนละไซส์ใช่ไหม
ค่ะ คือแต่อันนั้นเป็นบุฟเฟ่ต์มีซูชิด้วยมีปิ้งย่างด้วยค่ะ ของกินเยอะ
แหลม
นี่ไงอันเนี้ย
เจริญ อันนี้สุดยอดของเขา
Happy Family Set นี่ค่ะ อืม
โอ้
มีหลายอย่างให้เลือก ค่ะ มีเป็นเซต
อันนี้เราไปกินอะไรปลาส้มตำปลากระพงส้มตำ
ค่ะ ปลากระพงส้มตำ
ส้มตำ
นู้นร้านส้มตำนัวหนุนก็มี
ตำนัว
กับข้าวกับปลา
ปลา
ส้มตำนัวส้มตำนัว ดู เมนู ตำตำ
มะยงชิดสมูทตี้มะยงชิด
<laughs> เออ โอ้ ข้าวโพดทอด
ตำข้าวโพด
ไทยฟราย
หนึ่งที่ 120
เออ
อาจารย์ไก่ย่างลุยไฟ ไก่ย่างลุยไฟ โยน ไอ้พวกนี้เราทิ้งไว้เราหากินเมื่อไหร่ก็ได้ไอ้ตรงนี้
ค่ะ <laughs> ของกินเยอะแยะนี่ไงพี่ไอเนี้ย Fire Tiger เนี่ยอันเนี้ยก็ ตอนนั้นก็ เป็นร้านกาแฟไง ก็คนก็นิยมอยู่
นี่เหมือนเสือหิมะ
ใช่ใช่ค่ะอันเนี้ย
กะหล่อชี้พ่นไฟเราชื่ออะไรกะหล่อชี้พ่นไฟ
เออ ก็นั่นนะสิ กะลอจี้เสือพ่นไฟ
พากันทำงานหรือเปล่าเดี๋ยวพ่อแม่ส่งเงินมาให้กิน
<laughs> โอ้สวยสวยค่ะ เนี่ย ดูคนสวยนั่ง สวยค่ะ ตอนนี้อาหารที่พี่อุบลสั่งมาแล้ว <laughs> อุบลเป็นคนสั่ง อันนี้คือย่างอะไรคะหนูจ๋า
ย่างพริกกระเทียมค่ะ
อันนี้ย่างพริกกระเทียมนะคะ พริกจะเผ็ดไหมเนี่ย
ไม่เผ็ดค่ะ
ไม่เผ็ดใช่ไหมคะ นะคะ โอ้พี่นี่คือ
ขออนุญาตนะคะ ลูกค้าสนใจถ่ายวิดีโอไหมคะ
อาจารย์ถ่ายวิดีโอ
อาหารที่เราสั่ง
อาจารย์ถ่ายวิดีโอเนี่ยนี่เขาเดี๋ยว
อ๋อ น้องจะถ่ายให้เหรอคะ
เนี่ยอาจารย์ถ่ายเรื่อง
ถ่ายตอนเปิด
เปิดนะคะเปิด
อ๋อ มา
ถ่ายเลยค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ เดี๋ยวบอกก่อนค่ะอธิบายให้ฟังก่อน
เป็นสามชั้นลมควันค่ะ
อะไรนะคะ
เป็นหมูสามชั้นลมควันนะ
หมูสามชั้นลมควัน
หมูสามชั้นรมควันมาแล้วค่ะ เอ็น นี่ค่ะ อ๋อ
เออ
นี่คืออาหารที่เราจะรับประทานวันนี้นะคะ เมนูนี้คืออะไรนะคะ อันเนี้ยเรียกว่าอะไรคะ
ปูดองซีอิ๊วเกาหลีค่ะ
ปูดองซีอิ๊วเกาหลี ปูสดเหรอคะ
ปูสดค่ะ
ปูสด <laughs> เนี่ย แล้วกล้ามเกิ้มนี่กินได้ไหมพี่
ก็ทุบให้หมดเลย
อ๋อทุบมาแล้วทุบมาแล้ว
ทุบออกหมดแล้วค่ะ
คือต้องกินใช่ไหมคะ
มาแล้วค่ะ ค่ะ
ตายละ อันนี้ครั้งแรกค่ะ ของคุณรตี โอ้พริกนี่เผ็ดไหมคะ
อืมเผ็ดอยู่แต่เราไม่กินพริกก็ได้
โอ้
เราเขี่ยพริกออก
ตายตายตายถูกใจทองสุกแล้วเนี่ย ทองสุกกินเผ็ด
<laughs> เออ
เนี่ยวันนี้พี่อุบลพามากิน
อืม
อาหารเกาหลี
ค่ะ อืม เปิด
นะคะ
เปิด
ที่ร้าน Nice to Meet You นะคะ ตอนนี้มีน้องๆ มีพนักงาน น้องพนักงาน มาย่างให้ค่ะ เนี่ย ด้านโน้นเหมือนกัน เราสั่งมา2ชุด อันนี้เป็นน้ำจิ้ม เดี๋ยวชิมค่ะ ชิมค่ะพี่ว่าจะเป็นยังไง <laughs>
นี่ค่ะที่เขาจะมีหินทับด้วยนะ
อ๋อเนี่ย
หินทับด้วย
มีหินทับด้วย ทับให้ หรือทับให้เป็นยังไงคะทับให้สุก
ถ้าไม่สุกค่ะ
อ๋อค่ะ ดูนะคะกรรมวิธีย่างค่ะ
เอาผ้ากันเปื้อนไหมคะอาจารย์
ก็ดีค่ะ เผื่อมันหยด เผื่อมันหยดมันร่วงใส่เรา มีให้ผ้าพันเปื้อนด้วยนะคะ เผื่อเรากินเลอะเทอะ
คนเต็มแล้วเนี่ยไม่วางสาย เหมือนกัน
ยาวเลยค่ะ
เป็นชั่วโมงแล้ว
เมื่อกี้เป็นชั่วโมงเลยค่ะ
นั่งอยู่
นั่งรอ เนี่ย มีแต่ว่าคนเยอะ
ค่ะ แต่ตรวจไปแล้วน้องทีมที่ตรวจอ่ะที่ตรวจไปค่ะก็โอเคเหมือนกัน
ที่เขาย่าง
พี่บนไปตรวจได้
อันนี้ให้ผ้ากันเปื้อนมาขอบคุณค่ะพี่
ทำไมตรวจ อืม
ต้องตรวจวันนี้นะพี่เพราะว่าที่เดินทางพรุ่งนี้
ใช่ ค่ะเดี๋ยวไปตรวจเลยมา อาจารย์
อ๋อมีใส่ผ้ากันเปื้อนด้วยเห็นไหมคะ
นี่ ให้ด้วยนะคะ
นี่ค่ะ <laughs> มีผ้ากันเปื้อนให้ใส่ด้วยเดี๋ยวเรากลัวพวกเรากินเลอะเทอะค่ะ
แล้วตอนนี้มีถุงมือด้วยนะ
มีถุงมือใส่ด้วยเห็นไหมคะก่อนจะกินปูต้องใส่ถุงมือใช่ไหมคะพี่
ค่ะ
อ๋อ
ใส่ถุงมือนะคะ
เนี่ย พี่อุบลสาธิตการกิน
เดี๋ยวก็เก๋บอกว่ากินยากนี่ไม่มาหรอก
กินยากก็เก๋ไม่ชอบ เลยต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะ เพราะว่ากินปูเนี่ยต้องใช้มือเห็นไหมคะ อ่ะดู อ๋อพอย่างเสร็จน้องก็ตัดให้ด้วยเห็นไหมคะ
เจียวที่นี่ใส่หมู
อันนี้หมู นี่ค่ะสามชั้น สามชั้นนัวนัวเอาพี่ Guten Appetit ค่ะ
นะ กิมจิ
อ๋อกิมจิ
กิมจิ
ค่ะ อร่อยไหมพี่ รสชาติเป็นไงคะ
ก็อร่อย
<laughs>
เกาหลี สมใจอยากไหมพี่บน
เกาหลี เออก็นั่นนะสิสมใจอยากไหมเขาชอบไงเขาพูดบ่อยอ่ะ
เกาหลี
บอกอยากจะมากิน
เกาหลีเกาหลี
เนี่ยของพี่ครั้งแรกเลยค่ะ
เหรอคะ
ไม่เคยกิน
ไม่ต้องบินไปถึงเกาหลีแล้วค่ะ
<laughs>
พี่บอล จำตำราไปทำที่เยอรมันสิ
โอ้พี่บนเนี่ยเขาจำเก่ง
มันไม่มีตัวนี้ มันไม่มีตัวนี้ ไม่มีปูเหรอ มันมีแต่ว่า
ปู
มันไม่สด
ปูหายากปูสดนะ
ปูมันหายาก
อืม
แต่มันจะมีอีกปูตัวหนึ่งเขาเรียกว่าปูกระเป๋าอ่ะตัวมันใหญ่
หลังจากที่ย่างหมูสามชั้นเสร็จแล้วนะคะน้องก็ใส่เป็นตู้เย็นใส่ตะแกรงไว้ค่ะ
ที่ก็ซื้อกิน ค่ะซื้อสี่ไม่อร่อยซื้อสี่ตัวใหญ่กินกันค่ะอร่อยเนื้อสด
และก็มีตัวนี้ค่ะ คล้ายๆกับเนื้อเหมือนกัน ก็มาย่างต่อค่ะ พวกเราก็กินอย่างสนุกสนาน อิ่มหนำสำราญค่ะ สำหรับคุณรตีเป็นเมนูใหม่เป็นอาหารใหม่ครั้งแรกเลยนะคะ ที่มาชิม ปูดองซีอิ๊วเกาหลีแบบนี้ค่ะ ถ้าใครอยากมาชิมเมนูนี้นะคะ ก็แวะมาได้ค่ะที่ ร้าน Nice to Meet You ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวกรุงเทพค่ะ วันนี้คุณรตีและพี่อุบลขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ